สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ช่วยเบิ้ม วันนี้จะพามาชม
แต่ว่ารถแมคโครนี่
โรตารี่
รถแมคโครนี่
หนึ่งแปดสามครับใส่
รถกุญแจซื่อๆที่บ่จอดหลายมือแล้ว
ใส่รถ ห้าสิบแรงครับ สี่สิบเจ็ดก็ใส่ได้ ห้าสิบแรงก็ใส่ได้ครับ
นี่คือ
สภาพก็ดูดีครับ
แคทนะครับ
ฟันก็มีแหลมแน่
อ่า มีรถที่บ้านที่จอดบ่ได้ขายบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ครับ ขายได้ครับด้วยนี่ ประกาศขาย
บ่ได้ใช้
ครับ
อ่าอยากซื้ออยากขาย
ประกาศขาย
โทรกิ่งกลางมาได้ครับถ้าบ่ไกลเดี๋ยวไปเบิ่งให้ครับว่า
ก็ใช้ก็มีผุแน่ครับ
รถทุกประเภทนะครับ
ตามกาลเวลาใช้งาน
ฝากซื้อฝากขายได้ด้วยครับกิ่งกลางเลย
โรตารี่ตาช้าง
กดแชร์ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ อาร์ เอ็ก หนึ่งแปดสาม เอฟ เปิดราคาอยู่ สามหมื่นเก้า ครับ สามหมื่นเก้า สนใจโทรสอบถามครับ ช่วยเบิ้มครับ ศูนย์หกห้า ศูนย์แปดเก้า แปดสองหนึ่งเก้า เน้นโทรนะครับเด้อ โรตารี่ตาช้าง ภาพก็พร้อมใช้งานครับ ดีก็ซื้อของใหม่อยู่ครับ ของใหม่ก็เจ็ดแปดหมื่น อันนี้สามหมื่นเก้าครับ แต่ว่ามาขนเอาเด้อครับเด้อ ขนเอาเอง ถ้าให้ส่งก็ มีค่าน้ำมันน้ำมันให้กันครับ ค่าขนส่ง ครับ อืม ดูดีอยู่ครับ สีสัน ให้ อ่า เผากับมีครับ ฟันก็อยาก คมเนี่ย